ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็มาตามนัดนะครับ มา Invert จะเรียกว่า Invert Cup and Handle ก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า Eve Adam ก็ได้นะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่า Two Top ก็ได้นะครับ อ่ะ มาหัวข้อข่าวแรกก่อนนะครับ ก็ Ethereum หลุดลงมานะโซน 1,000 เหมือนเดิมนะครับ ก็ ลงมาลุ้นว่ามีโอกาสจะลงต่อหรือเปล่า เพราะถ้าดูจาก pattern แบบนี้ มันเหมือนขึ้นมาเพื่อแตะ MA ปุ๊บแล้วก็ร่วงต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสลงต่อได้สำหรับ Ethereum ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ สิงคโปร์นะครับ ออกมาประกาศว่าทาง 3AC เนี่ยนะครับว่า มีเรื่องของข่าวลวงข่าวจริงข่าวอะไรต่างๆนะครับ ที่ อาจจะให้ข้อมูลที่ผิดพลาดหรืออะไรออกไป แต่ว่าเท่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นหนี้นะครับ แล้วเขายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ The Company เนี่ยก็กำลังจะหาทางออกนะครับ ว่าจะจัดการ ในส่วนของ Asset ต่างๆ ตรงนี้จะเทขายออกมาหรือว่าจะยังไงนะครับ ก็ตรงนี้เขาก็ยังอยู่ในช่วงการตัดสินใจอยู่เนาะ ก็ไม่รู้เนาะว่าจะยื้อไหวหรือเปล่า หรือถ้าตลาดมันกลับมาทันอาจจะรอดก็ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ลงมา 19,000 ไม่น่ารอดนะครับ อ่ะ OpenSea Data มีการหลุดออกไปนะครับ โดยที่เขาอ้างว่าข้อมูล อีเมลมันเยอะ มันก็เลยไหล จริงๆไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะมาจากคนภายในนั่นแหละนะครับ ถ้ามองจากข้อมูลคร่าวๆนะครับ ส่วนใหญ่ Data มันไม่ leak กันง่ายๆ <laughs> ถ้ามันไม่มีใครแฮกหรือไม่มีใครเอาไปปล่อยนะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเพิ่ม Database เข้าไปเนาะ ต่อมา Bitcoin นะครับ ก็ 19 เนาะEthereum 1,000 นะครับ แล้วก็ USDT 0.99 <laughs> นะครับ อันนี้เราลุ้นว่ามันจะทำเนี่ย ตรงนี้เราเห็นแล้วนะ invert นะครับ แล้วก็ทุบลงมา หลุดเส้นแนวรับตรงนี้ อาจจะมี retest แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ Ethereum มาทรงเดียวกัน เนี่ย เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บสองที หลุดแนวรับ อาจจะเด้งขึ้นแล้วลงต่อนะครับ อ่ะ ต่อมา ในส่วนของข่าววันนี้อีกข่าวหนึ่งก็คือตัว Gray Glacier นะครับของ Ethereum เนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกประมาณ 100 วันนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ ADA ไอหนวดเนี่ยนะครับ มี ช่องบางช่องเนาะชื่อสยามบคนะครับ โพสต์ว่าวันที่ 3 จะอัปเกรดมึงมั่วอีกแล้วนะครับ มึงชอบเอาข่าวมั่วๆมาให้คนเขากล่าวกัน มึงแปลภาษาอังกฤษไม่ถูกแล้วมึงก็มามั่วข่าว ก็ ต้องรอดูกันเนาะมันแค่บอกว่าเป็นตัว testnet ของตัววสินนะครับ ส่วนวสินเนี่ยจะเสร็จเขาบอกว่าสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนกรกฎานะครับ ดังนั้นก็อย่าไปเชื่ออะไรสยามบคมากนะครับ ประมาณนี้อ่ะหลังจากวันนี้นะครับอ่ะมาดูก่อน ทั้งวันนี้ทุบลงมาปั้งมีตัวที่สวนขึ้นมาได้อยู่ 4-5 ตัวนะครับ หนึ่งในนั้นมี Power Ledger ของเรานะครับ IDEX แล้วก็ Requiem นะครับ Farm Spell นะครับสวนขึ้นมาหน้าตาเฉย นะครับ จริงๆ เมื่อเช้านี้ยังเหมือนเห็นลูน่าอยู่แวบๆนะครับ เหมือนจะโดนทุบร่วงไปแล้วนะครับ อ่ะใน 1 ชั่วโมงตรงนี้อ่ะเริ่มเขียวกลับขึ้นมาแล้วนะครับนะเรามาดูก่อนว่าเขียวเพราะอะไร นี่เลยนะครับ ตัวลากที่แท้จริง นะครับ ตัวลากที่แท้จริงตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย สังเกตไหมตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่ e Powell กับ e ลากาดมาสองตายายเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นปั้งมานี่เลยนะครับ พอประกาศช่วง2ทุ่มเห็นไหม2ทุ่ม ลากปืดขึ้นมา ลากปืดขึ้นมา เหมือนจะลงจะลง ตอนเย็นวันนี้ช่วงบ่ายวันนี้มาอีกแล้วลากปืดขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้ ดูว่ามันหมดรอบมันหรือยังนะครับ ดูว่ามันหมดรอบนั้นหรือยัง แนวต้านอยู่ที่ 105.775 อันนี้คือไฮเก่าเนาะ ก่อนที่มันจะร่วงลงมานะครับดังนั้นถ้ารอบนี้ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเบรกขึ้นไปได้ก็คือ แนวต้านต่อไปจะอยู่โซนประมาณแถวๆ106 106.5 ตรงนี้นะก็ขึ้นอยู่ว่าจะขึ้นมาถึงเมื่อไหร่นะครับ มันน่าจะเหลืออีกประมาณ wave สุดท้ายนี่แหละนะครับ เท่าที่มองเนี่ย เพราะถ้าให้มองเนี่ย ตรงเนี้ย มันอาจจะทำ3ไปแล้ว ทำ3นะครับ ลากขึ้นมา ขึ้นมาปึ๊ดลง4เบรกได้ขึ้นต่ออีก ดังนั้นถ้าเลื่อนขึ้นต่อรอบนี้ สามารถเบรกแนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ย ไปต่ออีกยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ย เราจะได้เห็นแล้วในกราฟ day เนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันเกิด divergence ลากลงมาแล้ว นะครับ เหมือนเดิมนะที่ให้ไว้นะ ตรงนี้ กำลังจะชนแนวต้านเนาะ ดังนั้นผมก็มองว่าถ้ามันขึ้นมาไม่ผ่าน high เดิม นั่นจะเป็นสัญญาณขาลงของมัน แต่ถ้ามันผ่านไปได้นี้ก็ คงจะเบรกขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าแตะแล้วไม่ผ่านก็คงจะเริ่มลงจริงๆ จังๆ นะครับ เพราะปกติเวลาที่มันวุบพุ่งลงมาเนี่ยแล้วชนพวกเส้น EMA เนี่ย มันจะมีจังหวะที่มันจะดีดขึ้นมาได้สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าดีดขึ้นมาครั้งใหม่แล้วไม่สูงกว่าเดิมหรือเบรก RSI ไม่ได้ มันจะเริ่มลง เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้น ก็คิดว่าน่าจะอีก 2-3 วันนะครับ ถึงจะได้เห็นว่ามันจะลงหรือไม่ลงเนาะ ตรงนี้ยังเขียว 3 แท่งติดเนี่ย ยังเป็นสัญญาณอันตรายอยู่นะครับ ส่วน day ตรงนี้ก็ลุ้นให้มันติดแนวต้านไม่ผ่าน เริ่มเปิดเที่ยงเขาเรียกเปิดแท่งกับหัวลงสักทีเนาะ กลับกันวันนี้น่าแปลกใจนะครับ เรามาดู NASDAQ กันก่อน NASDAQ เนี่ยถ้าเรามานั่งดูตั้งแต่ช่วงเมื่อวานสัก2ทุ่มเนี่ยนะครับ ช่วงเมื่อวาน2ทุ่มประมาณแถวๆนี้ จะเห็นว่ามัน sideway นะครับเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น แต่พอมาวันนี้นะครับช่วงเที่ยงเท่านั้นแหละดอลลาร์ลากขึ้นปุ๊บไอ้นี่ร่วงปาดลงมาเลยนะครับดังนั้นพอหลังจากเที่ยงปุ๊บอันนี้ พอบิตคอยเริ่มโดนทุบแถวๆ 3-4 โมงเนี่ย เกิด divergence เฉยเลยนะครับ15 นาทีเกิด divergence NASDAQ ลากกลับขึ้นมาเฉยนะครับ เท่ากับว่า NASDAQ ลงไม่เยอะแต่ Bitcoin ลงเยอะกว่า นะครับในรอบนี้นะครับ มาที่ทองมั่ง ทองนี่เหมือนกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนาะ พอช่วง2 ทุ่มเท่านั้นเองนะครับช่วง2 ทุ่มมาตามนัดเลยปั้งลงมาข้างล่างนะครับ sideway ไปสักพักหนึ่งพอเข้ามาโซนพักประมาณเที่ยงเอาอีกแล้วดอลลาร์ลากขึ้น เกิดอะไรขึ้นลากลงปั้งลงมานี่นะครับทีนี้ดอลลาร์เริ่มตกเกิดอะไรขึ้นทองเด้งกลับที่เดิม มึงเล่นอะไรกันเล่นตลกเหรอนะครับ ดังนั้นตอนนี้ <laughs> ทองค่อนข้างผันผวนมากนะครับแต่ว่า ยังมองว่ามันยังอยู่ในเทรนขาลงนะยังหลุดมาไม่ได้เนาะ เนี่ยเรามองแท่งนี้ ตรงนี้เราเห็นแล้วว่าเป็นแนวต้าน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 นะครับก็ผ่านไม่ได้แต่ตรงเนี้ยพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ อ้าวลงมาเด้งดุดแนวรับขึ้นไปใหม่อ่ะลงมาใหม่อ่ะลงมาเสร็จขึ้นมาใหม่ตอนนี้กลายเป็นติดแนวต้านขาสามเหลี่ยมไปแล้ว ยังกลับขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็ถ้ายืนเหนือ182322ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยหรือเบรกสามเหลี่ยมขึ้นไปข้างบนไม่ได้เนี่ยก็ อาจจะมีโอกาสวิ่งลงมา test แนวรับเส้นฟ้าข้างล่างตรงนี้นะครับ มองว่าเป้าต่อไปไม่รู้ 1,800 จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ 1,800 ตรงนี้ อาจจะเอาไม่อยู่นะครับถ้าหลุดลงมาอีกรอบนึงคราวนี้คิดว่า เอา 1,800 ก่อนแล้วก็ 1,780 คือเป้าต่อไปนะครับทีละ20เหรียญตรงนี้นะครับ รอลุ้นเอาละกันต่อมาออยเนาะ ดูออยบ้าง น้ำมันโลกลงมาเนาะจากวันที่29เนี่ย3ทุ่มนะครับ ลงมาที่116ลงมา111นะครับขึ้นไป112แล้วลงมาที่110อีกครั้งหนึ่งนะครับสัญญาณน้ำมันเริ่มตกลงมาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ อาจจะเห็นว่า มันยังประคองตัวอยู่ ก็ถ้าดูทรงแล้วเหมือนจะเริ่ม อยากจะกลับขึ้นมานะแต่ว่าก็โดนกดลงไปนะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามัน เป็นเหตุผลของการที่เขากำลังจะเริ่มแบนน้ำมันของรัสเซียหรือเปล่านะครับก็เลยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย เริ่มตกลงมา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะลงมาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเรามองสังเกตเนี่ย มันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมที่มันกำลังวิ่งอยู่ อาจจะมีโอกาสวิ่งขึ้นไป test ข้างบนหรือลงมาข้างล่างอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้ค่อยมองว่าน่าจะเป็นขาลงต่อ นะครับ เพราะว่าถ้าให้มองจากตัวราคา น้ำมันนะครับ ตอนนี้ไอ้ก้อนนี้ถึงก้อนนี้มันก็ไม่ได้เกิด divergence อะไรนะ มันยังไม่ได้เกิดใด ยังไม่มีสัญญาณใด นะครับ ก้อนนี้ถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะกำลังทำ4อยู่ก็ได้นะครับ ถ้าทำ4แล้วไม่หลุดแนวรับขาขึ้น ก็ยังมีลุ้นไปต่อสำหรับน้ำมันนะครับ แต่น้ำมันเนี่ยถ้าเรามองแนวรับเนี่ย แนวรับน่าจะอยู่ที่ประมาณ106ตรงนี้นะครับ105 106ถ้าหลุดลงมาได้เนี่ยโอเค อาจจะเป็นสัญญาณที่จะเริ่มลงแล้ว นะครับ อ่ะมาที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อวานให้ pattern นี้ไปนะครับ1 2 วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บมันหลุดแนวรับตรงนี้ ลากเปิดลงมาเลยนะครับ ลากเปิดลงมา รับเอาไว้อยู่โซน 19,000 นะครับ ตรงนี้สัญญาณอันตรายอาจจะยังไม่จบนะครับ ถ้า BTC วิ่งกลับมานะครับ เราขึ้นมา retest แนวต้านโซนนี้นะครับ ตั้งแต่ 19,500 ถึง 19,700 แล้วไม่ผ่านเนี่ย นะครับ มันเรียกว่าเป็นการ retest เพื่อลงต่อ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นมาปึ๊บไม่ผ่านลง ข้างล่างเลย นะครับ พอตาม pattern มันนะครับของ Adam and Eve เนี่ยเดี๋ยวเปิดคร่าวๆแล้วกันนะครับ Eve Adam invert ตาม pattern มันนะครับ อันนี้เราก็หาดูกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ มันมักจะต้องเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาเหลี่ยมปุ๊บกลมนะครับ พอกลมเสร็จลงมา พอหลุดลงมาปุ๊บกลับขึ้นมา retest แล้วก็วิ่งลงต่อข้างล่าง ดังนั้นความสูงมันก็จะคือความสูงของไอตัวตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้ามัน retest ทะลุกลับขึ้นมาได้ถือว่ารอดไป แต่ถ้า retest ไม่รอดก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นกรณีโดยปกติมันจะขึ้นมาแล้วก็ test แล้วก็ลงมา test แนวรับแล้วก็ค่อยขึ้น ก็เหมือนเป็นคล้ายๆ double bottom นั่นเอง แต่เราเรียกมันว่า Adam Eve นะครับ แล้วถ้ามันเป็นกลับหัว นะครับ เราเรียกมันว่า Eve Adam เพราะว่า อ๋อเราเรียกมันว่า Adam Eve เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบเรียกแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้เราจะเห็น pattern เนาะเมื่อวานนี้จริงๆก็ให้เป้าไปแล้วนะครับว่า ถ้ามันหลุดมานะครับ มันจะลงมาได้ขนาดไหนนะครับ มันก็ลงมาจริงๆเนาะ เนี่ย ตรงนี้คือ 1 ตรงนี้คือ2นะครับ ดังนั้นถ้าหลุดตรงนี้ลงมา retest เสร็จปุ๊บ ไม่ผ่านแนวรับ มีโอกาสวิ่งลงมาที่ 17,500 ได้นะครับ 17,600 17,500 ก็คือเป้าความสูงตรงนี้ เราเอาความสูง จากจุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้มาวัดเอา เนี่ยประมาณนี้นะครับที่ให้ไว้เท่ากันนะครับ ก็ รอดู test 19700 ไม่ผ่าน short ต่อนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลงไปได้ถึงโซนไหนแต่ที่มองไว้ตรงนี้น่าจะประมาณแถวๆ 17,000 หรือ 16,000 เนาะ หรือถ้ามันลงมาตรงนี้แล้วไม่หลุด low เดิมนะครับอาจจะเป็นการ test bottom อีกครั้งหนึ่งว่าแนวรับตรงนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า ถ้าเอาอยู่ก็ ยังมีลุ้นเด้งกลับตัวแล้วก็ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน Michael Saylor เราประกาศทีไรมาทุกทีมาทุกทุกทีนะครับทุบเรียบร้อยทุกครั้งไม่เคยพลาดนะครับ ใน1ชั่วโมงตรงนี้เราไม่เห็นแนวรับ ที่เอาอยู่นะแต่ว่าแอบมาเห็นใน4ชั่วโมงอยู่นิดๆนะครับว่า เราจะสังเกตจาก RSI นะครับว่า แนวรับ RSI ก้อนนี้ แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เหมือนกำลัง retest อยู่เนี่ยหลุดลงมานิดหน่อยนะครับหลุดลงมานิดหน่อย ลองดูใน day ที่ว่าเอาอยู่ไหม day นี้อาจจะไม่ชัดแล้วนะครับ day อาจจะหลุดไปแล้วแต่ถ้าดูจาก4ชั่วโมงเนี่ย กำลัง retest กลับขึ้นมาบน RSI ถ้ากลับขึ้นมาไม่ได้ก็คือเตรียมลงต่อนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยแล้วกัน นะครับ ทีนี้เราเปิดตัว Sto ขึ้นมาดูเนี่ยนะครับ ถ้าคิดว่าอยากจะเข้านะครับ อันนี้ดูง่ายๆเลยแล้วกันผมสอนง่ายๆก็คือ Sto เนี่ยตัวนี้ตัวที่ลุงฉลกชอบใช้นะครับ Sto ไม่ยกเข้าไม่ซื้อนะครับแล้วถ้าเข้าต้องเข้า2เส้นนะครับเส้นฟ้าเส้นแดง2เส้นแบบนี้นะครับถ้าไม่ขึ้นมาไม่ต้องซื้อนะครับหรือถ้าขึ้นมาเส้นฟ้าเส้นเดียวแต่เส้นแดงกลับหัวลงอย่างนี้ก็คือลงต่อ นะครับอันนี้อาจจะมีหลอกบ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นมันเริ่มตกลงมาก็แปลว่ามันลงต่อเหมือนกันนะครับ ถ้ากรณีที่มันเริ่มกลับขึ้นมาแบบชัดๆเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นมาปื๊ดขึ้นไปเลยนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูจังหวะดีๆด้วย เราดูใน15นาที จะเห็นได้ว่า Sto มันยกกลับขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเราจะเล่นสั้นเนี่ยเรารอ Sto ยกปุ๊บเข้าปุ๊บ พอชนแนวต้านปุ๊บรีบออกก่อนนี่แนวต้าน EMA 20 ไม่ผ่านปุ๊บเดี๋ยวมันก็ลง แต่ทีนี้คิดว่าน่าจะผ่านแหละแล้วก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมา retest บริเวณเส้นนี้เส้นประเนี่ยนะครับ บริเวณเส้นประเส้นเหลืองเนี่ยอยู่แถว 19600 19700 ตรงนี้นะครับ ถ้า test แล้วกลับไปไม่ได้ลงต่อแน่นอน 100% นะครับ แต่ถ้า test แล้วกลับขึ้นมายืนเหนือข้างบนได้ยืนกลับมา 20,000 ได้โอ้ happy ล้านลาเลยนะครับก็ลุ้นเอาแล้วกันว่ามนุษย์เงินเดือนจะสู้แรง short ของกลุ่มวาฬ Saylor ได้ไหมนะครับกลุ่มวาฬ Saylor เขารอ short อยู่ นะครับ ตัวนี้เราดู RSI แนวต้าน มีการเบรกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่ายืนเหนือเส้น EMA ได้แล้วทีนี้เหลือแค่ว่ากลับขึ้นมา retest ผ่าน 19700 ได้ไหมนะครับ 19700 ตรงนี้ก็คือเราจะเห็นว่าเนี่ยมันมีการ ลงมาย่ำโซนนี้ 19600 ถึง 700เนี่ยคือแนวต้านสำคัญ แล้วก็ถ้าขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ test 700นะครับ ขึ้นมาเสร็จตรงนี้ ลงมาก็พยายาม test โซน700 800 ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้มันอาจจะเฉียงเฉียงอย่างนี้ก็ได้นะเท่าที่ดู โดยประมาณ เฉียงเฉียงแบบนี้อันนี้คือแนวรับมันนะครับ พอมันเบรกตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยปึ๊ดล่วงลงมาเลยนะครับ ดังนั้น โซนนี้ก็ต้องดูแล้วกันว่ามันจะ test ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เหนือ 20,000 นี่ผมยังมองว่า ลงต่อแน่นอนนะครับ มาดู BTC ในมุมนี้บ้าง ในมุมนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ พยายามขึ้นไป test ไอ้เส้นปะเนี่ยไม่ผ่านวนทุบลงมา ทีนี้ มันลงมาในจังหวะนี้เขาเรียกว่าไงดี ลงมาในโซนที่ 0.69 และเรียบร้อยนะครับปกติเราจะดูที่โซน 0.618 ถึง 0.69 เนี่ยนะครับที่จะเป็นแนวรับประมาณสัก 70% ถ้าไม่หลุดตรงนี้แล้วเปิดแท่งสวนขึ้นมาได้ใน 4 ชั่วโมงเนี่ย อาจจะมีลุ้นกลับตัวขึ้นมานะครับแต่ถ้าขึ้นมา retest อะไรอะไรแล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็อาจจะลงต่อก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนแรกเหมือนมันค่อยๆลง ไปไปมามันทุบปุ๊หลุดลงมาหลุด falling wedge หลุดอะไรหมดเลย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราเห็นเนี่ยแท่งนี้นะครับ มันทุบให้หลุด falling wedge นะครับโป๊ะโป๊ะลงมาเนี่ยแล้วก็หลุดแนวรับโป๊ะลงมาข้างล่างเลย ดังนั้นตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ pattern ในการกลับตัวนะครับพอมันไม่ใช่ pattern ในการกลับตัวมันมีโอกาสที่ มันจะลงต่อก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่ามันขึ้นมา retest แหละ 19,500 เนี่ยถ้ามันกลับขึ้นมายืนไม่ได้มันจะลงต่อข้างล่างต่อ นะครับเป้าของเราก็คือ low เดิมโซน 17,600 ถึงประมาณ 17,800 แถวๆนี้นะครับ อาจจะลงมาเป็นไส้เด้งกลับขึ้นไปหรืออะไรยังไงก็อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ ดูจาก 4 ชั่วโมง อาจจะยังลงไม่สุดแนวรับสักทีเดียวนะครับยังไม่ได้แตะ bottom สักทีเดียว เนี่ยตรงเนี้ย ที่ผมให้เนี่ยเส้นเนี้ยมันมีหลุดลงมาหน่อย นะครับ ก็ ตัว MACD กำลังโค้งลงมาใหม่นะครับกำลังลงโค้งมาใหม่ดังนั้นยังมีโอกาสลงได้อีกก็ต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับในวัน2วันนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวชัดๆหรือแท่งกลับตัวเด่นๆก็อย่าเพิ่งเสี่ยงแล้วกันนะครับ Ethereum นะครับ ลงมาเกือบเหมือนเดิมเลยนะครับ ลงมา 0.69 พอๆกับตัว BTC นะครับ เนี่ยลงมา 0.69 โซนเดียวกันเนาะ ประมาณเดียวๆกันนะครับก็ ตรงนี้ เนี่ย ถึง 0.69 เรียบร้อยแล้วนะครับโซน 1,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็ ถ้ารับอยู่นะครับก็มีโอกาสเนาะที่ จะเป็นปราการด่านสุดท้ายนะครับถ้าเบรกกลับขึ้นมาเบรกขึ้นมายืนเหนือแนวต้านเส้นนี้ไม่ได้ก็ ขึ้น test ลงต่อเหมือนกันนะครับ เนี่ยยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใน Sto นะครับก็ รอกันไปนะครับใน1ชั่วโมงเนี่ยกำลังจะยกขึ้นตรงนี้นะครับ กำลังจะยกขึ้นแต่แดงยังไม่ขึ้นนะอย่าเพิ่งเข้านะครับ ถ้าแดง ไม่ขึ้นตรงนี้อาจจะมีโอกาสลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับก็มารอเสี่ยงกันดูแต่ว่าถ้าใครอยากเสี่ยงตรงนี้ก็ จะเข้าชักเบาๆก็ได้นะครับแล้วถ้ามันลงก็มาเตรียมเก็บข้างล่างอีกสักไม้หนึ่งนะครับแถวๆ880นะครับ Binance นะครับ ยังแข็งอยู่นะครับยังไม่หลุดโลเดิมยังไม่หลุดลงมาต่ำกว่าโซน200 200นี่ยังเป็นโซนแนวรับสำคัญที่เดิมที่ผมเคยให้ไว้เนี่ยกรอบเนี้ยกรอบของ Binance เลยนะครับ250ถึง250เนี่ย ในเมื่อมันขึ้นมาไม่ถึงเราให้มันแค่นี้พอ245นะครับ ดังนั้น Binance จะอยู่ในกรอบนี้นะครับตั้งแต่ เอาโลเก่าก่อนดีกว่าโลเก่าเนี่ย183 84นะครับจนถึง240เนี่ยถ้ามันไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ในกรอบนี้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูใน1ชั่วโมงมั่ง1ชั่วโมงหลุดแนวรับตรงนี้นะครับเส้นนี้ที่เป็นเส้น invert เนี่ย หลุดนะครับพอหลุดขึ้นมาอาจจะ retest อีกครั้งหนึ่งนะถ้า retest ไม่ผ่านก็ลงต่อเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เหมือนกันทุกตัวนะครับ มาที่ ตัว ADA บ้างนะครับ ADA นี่ย่ำ1ย่ำ2นะครับทำ lower low ปุ๊บกด RSI ดันขึ้นนะครับดังนั้น ADA อาจจะขึ้นมา retest โซนบริเวณ 0.454 ถึง 46 47 ตรงนี้ถ้าไม่ผ่านก็ลงต่อ นะครับต่อมา Solana นะครับ Solana นี่มาอีกแล้วนะครับมาให้ลุ้นอีกแล้ว ดูมันกดเดี๋ยวโอ้โหกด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 ยังไงก็จะเอาลงให้ได้ยังไงให้มันเถอะถ้ามึงกดขนาดนี้ มึงกดใครมา กดใครมา <laughs> กดขนาดนี้นะครับ มึงลงเถอะกดขนาดนี้เนี่ยปั้ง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 คือจะเอาให้ได้นะครับแปลว่ามัน ไม่รู้ว่ามันจะเล่นรอบ Solana หรือยังไงแต่ว่า ถ้ามันเล่นแบบนี้นะครับมันเลยเกิดเป็น broadening wedge แทนนะครับ ดังนั้น ตอนนี้ Solana ก็มีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นมาบนนี้แล้วก็เบรกแล้วก็ขึ้นไปนะครับหรืออาจจะขึ้นมาครึ่งทางไม่ผ่านแนวต้านก็ลงต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ในจังหวะแบบนี้ไม่มีใครรู้แล้วว่า มันจะมาในรูปแบบไหนเพราะว่าดูจากตลาดท่าทางเนี่ย เหมือนจะลงกันได้แบบ เรื่อยๆนะครับหาเรื่องเอาลงเรื่อยๆเฟดก็แบบกูอยากเอาลง มีอะไรไหม ใครจะเข้าก็เข้าไปฉัน short อย่างเดียวนะครับลากดอลลาร์ขึ้น short แม่งตลอดเวลา ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับสำหรับ Solana นะครับ แล้วก็ เราเห็นอะไรมันอีก เราเห็นว่า อ่ะตรงนี้ขอลบเลยแล้วกัน อาจจะดูเริ่มลกแล้วนะครับ เราเห็นตรงนี้ของโซลาน่า1จุดนะครับ ตรงนี้คือแนวรับของโซลาน่า2จุดนะครับ อ่ะตอนนี้เหมือนกำลังอยู่ในการทำ broadening wedge นะครับ มีโอกาสที่จะลงมา retest ข้างล่างอีกนิดหนึ่งนะครับ โซนบริเวณแถว 30.5 นะครับ 30.5 ถ้าไม่หลุดยังมีโอกาสเด้งกลับขึ้นมาแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็อาจจะลงมาข้างล่าง retest low เดิมแถวโซน 28 ตรงนี้นะครับ 28 กับ 25 อีกรอบหนึ่ง เอรอนนะครับ เอรอนก็นี่2โค้งเหมือนกันนะ1 2นะครับหายห่วงเลยหลุดลงมานะครับ ดังนั้นเอรอนก็ยังมีลุ้นลงมาต่ออีกเช่นกันนะครับ เราก็มองเป้ามันคร่าวๆตรงเราตีโซนนี้ เป้าคร่าวๆ เนี่ยนะครับ อาจจะยังมีโอกาสลงมาย่ำโซน37อีกรอบหนึ่งนะโลเก่านะครับก็ ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะมาที่เหรียญไทยบ้างนะครับเหรียญไทย วันนี้ถือว่าลงไม่ค่อย เยอะมากนะสำหรับครับนะครับ ก็ปั๊มขึ้นมาเพื่อให้มันมีที่ลงนะอันนี้พอจะเดาได้นะครับ ปั๊มขึ้นมาเพื่อให้มีที่ลง แต่ทีนี้เราก็รอลุ้นดูก่อนว่า RSI เบรกตรงนี้ได้ไหมนะครับ เมื่อไหร่เบรกได้ค่อยตามแล้วกันนะ1ชั่วโมงตรงนี้นะครับ แนวต้านมันจะอยู่โซน RSI 50 พอดีเลยนะครับถ้ากลับมาไม่ได้ก็ เตรียมตัวลงข้างล่างนะครับ เราก็มาหาเป้าให้มันก่อนคร่าวๆเนี่ย ตอนนี้มันลงมาที่ 0.5 แล้วนะครับ ลงมาที่โซน 0.5 แล้ว 94 นะครับอาจจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นมา retest เนี่ยบริเวณ 98 ถ้าไม่ผ่านก็ลงต่อลงมาที่ 0.618 บริเวณ 89.5 หรือเนี่ยตรงนี้เส้นนี้คือ 90 เนี่ยนะครับโซนนี้อาจจะเป็นโซนแนวรับนะครับ ต่อมานะครับ JFIN นะครับ อันนี้ก็โค้งมาลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเรียกง่ายว่า ปั่นนะ เรียกง่ายว่าปั่นแล้วกันนะครับเหรียญปั่นแห่งประเทศไทย แนวรับ ลงมาที่ 0.618 แล้วนะครับตรงนี้ ถึงโซนยังไม่ถึงอีกนิดนึงนะครับถ้าลงมาแถวๆ22 21.8 ตรงนี้ ก็มองว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าเข้าเก็บนะครับโซนนี้ นะครับ ถ้าได้ของโซนนี้ก็โอเค แต่ว่าตรงนี้ยังมองว่ายังลงไม่สุดนะเหลืออีกนิดนึงนะครับ อาจจะลงมาให้เล่นแถวๆ21 ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย21 22 ตรงนี้แล้วกันน่าจะเป็นโซนเก็บของของ JFIN นะครับ ดู4ชั่วโมงอีกทีหนึ่ง4ชั่วโมงตรงนี้เหมือนจะมีแนวรับที่น่าจะเอาอยู่นะครับ บริเวณโซนนี้นะครับ ต่อมาซิกนะ เมื่อเช้าก็ เห็นอยู่นะว่ามันขึ้นมา เราก็รู้แล้วแหละว่าขึ้นเพื่อให้มันมีแรงทุบนะครับ ก็ ลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พอเบรกตรงนี้ออกมาได้ขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวน่าจะกำลัง ลุ้นเบรกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย เบรกออกมาแล้วแต่ไม่มีแรงนะครับ ตามนิสัยมันปกติมันวิ่งออกมาปุ๊บมันจะวิ่งตรงๆออกมา แล้วก็ ถ้ามันยืนไม่ไหวเดี๋ยวมันจะกลับลงมาข้างล่าง <laughs> แล้วก็ sideway ออกข้างๆไปเรื่อยๆ อันนี้ตามนิสัยเหรียญนะ อ่ะ ใน1ชั่วโมงนะครับ ก็ ยังดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ตอนนี้เนาะ ก็รอไปก่อนนะกันนะครับ ไม่รู้ขึ้นมาเพราะอะไรด้วยซ้ำยังงงๆอยู่ อ่ะ ต่อมาพาวนะครับอ่ะวันนี้ขึ้นมาแรงเลยนะครับ คนอื่นเขาลงกันมันขึ้นมาคนเดียวเลยนะครับ ก็ เริ่มโดนตบลงมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนขึ้นมาเพื่อ ให้มี อะไรเล่นนะครับ ขึ้นมาเพื่อให้มีอะไรเล่น ก็ลงมารอรับที่เดิมแล้วกันแถวๆ 8.5 นะครับ 8.5 8.0 2 ไม้ที่เดิม อ่ะ ต่อมา IOST นะครับ มึงมีอีเวนต์วันนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ กาวมันก็ไม่ขึ้นเนี่ย นะครับ อีเวนต์บ้าอะไรลงอย่างเดียวเลย แถมหลุดแนวรับด้วย นะครับ ไม่รู้จะพูดอย่างไร เนี่ย ตรงนี้ invert double bottom นะครับ ก็ลากขึ้นมารอดูว่าจะหลุดแนวรับ double bottom ไหมนะครับ แนวรับต่อไปอยู่ตรงนี้ 0.12 ก็ใกล้จะถึงโลเดิมอีกหนึ่งรอบอีกแล้วนะครับ ไปไหนยังไม่ทันไรเลยแม่ง BTC เอาลงอีกแล้ว เหมือนเดิมที่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็มารอลุ้นดูแล้วกันว่า คุณยายจะ หมดอายุไขไปพร้อมกับลากาและพาเวลหรือเปล่านะครับ ก็มารอลุ้นกันดู เรียกว่ารีบ รีบกลับขึ้นไปได้แล้วนะครับ แนวต้านก็ยังอยู่ที่เดิมนะโซน 0.1 0.014 นะครับ จนถึง 0.016 บริเวณนี้นะครับ 1516 เนี่ยยังเป็นแนวต้านสำคัญอยู่ ต่อมากาว่านะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวเดียวที่ฝากความหวังได้นะ วันนี้มีอีเวนต์เนี่ย เริ่มโค้งมาแล้วนะครับ ก็ไม่ผ่าน RSI 50 โดนตบหัวลงมาอีกแล้ว ตรงนี้มีแนวต้านนิดหน่อยนะครับ เบรกได้ก็เลยขึ้นมานะครับ แต่ว่า ถ้ามองภาพรวมๆแล้วมันก็ เนี่ยแตะ1ชั่วโมงแล้วนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะ ขึ้นก็ได้นะครับ ก็มารอดูกันอีกทีหนึ่ง มีแนวต้านอีก1จุดอยู่ตรงนี้ ดังนั้นถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็จะต้องขึ้นมาชนบริเวณ 1.8 ถ้าไม่ผ่าน 1.8 อาจจะมีโอกาสลงต่อ นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ มารอติดตามดูแล้วกันว่าจะพุ่งขึ้นผ่าน 19,700 500 ถึงเนี่ยตั้งแต่ 19,500 นะครับ บริเวณนี้จนถึง 20,000 เนี่ยนะครับ คือแนวต้านสำคัญ ถ้าเบรก2จุดนี้ไม่ได้ขึ้นแล้วลงต่อ นะครับ โอเค ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ลงต่อแล้วมันอยู่ดีมันเบรกขึ้นไป อันนี้ก็ ควบคุมความเสี่ยงกันดีๆแล้วกันนะครับ อ่ะยังไงวันนี้ก็หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับในการวิเคราะห์ ของ วันรุ่งขึ้นถัดไปนะครับ วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ